มันจะมีเสียงดังไม่นิ่มนะหมุนนะครับตัวนี้ มันจะเสียงดังเหมือนมันดัง แต๊กแต๊กแจ๊กแจ๊กอย่างนี้ เหล็กปลายแหลมงัดเข้าไปอย่างนี้ก็ออกงัดเบาๆนะครับงัดแรงเดี๋ยวมันจะ ตัวนี้เป็นลูกปืนนะพอดีผมลองนะครับเอา เหล็กแหลมแกะตัวนี้ออกมาแล้วก็ใช้นะครับ จระบีนะครับบีบเข้าไปในร่องนี้นะครับก็ บีบเข้าไปเยอะเลยนะครับแต่ตอนแรกผมคิดว่าจะบีบไม่เข้าผมก็เลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเข้าไปนะครับ นี่ เราก็จะใส่ฝายางฝากันจระบีนี้กลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ขันนะดูเหมือนว่าลูกปืนมันจะเหนืดๆกว่าเดิมนะแต่ก่อนมันจะหมุนเร็วแล้วก็ ก่อนจะใส่เข้าไปลืมดัด ให้มันเท่าๆกันก่อนนะครับ ตรงไหนมันมือบีบเข้าไปนะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำงานอยู่โรงงานนะลูกปืนก็มาชี้แนะได้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็มั่วๆไปตามเปิงของผมนะครับ เข้าเรื่องเลยนะพี่น้องไปดูกันตัวนี้นะครับคือกุญแจเบอร์สิบสี่นะครับ แถมมากับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็เลยเอามาทำเครื่องที่จะ ถอดสายพานนะครับ พอดีผมได้เหล็กนะครับเหล็กแป๊บตัวนี้มา เพราะว่าสายพานตัวนี้มันไม่มี mark ตั้งนะครับอาจารย์เขาบอกนะครับขอให้ใส่สายพานลงตามร่องตามทางของมันแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดเช็คดูนะครับว่า ลูกปืน ตัวไหนที่มัน จะมาฟังเสียงมันนะครับเพราะว่าเวลา เราสตาร์ทนะมันเสียงดังยิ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 งนะครับมันต้องเกี่ยวกับลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป งัดขึ้นมานะครับ เพราะตอนนี้ถ้าไม่มีใครถ่ายให้นะครับเพราะทำมือเดียว ตอนนี้นะครับคือนี่ครับมันก็แข็งดีอยู่นะครับแข็งแข็ง ดึงนะนี่เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเอาออกได้แล้ว สายพานเราก็ไม่ต้องเอาออกเอาคาไว้อย่างนี้นะครับเอาคาไว้อย่างนี้แล้วก็มาหมุน ตรงนี้ลูกปืนตรงนี้ ตรงนี้ยังนิ่มดีนะครับ คอมแอร์ก็ยังนิ่มดีนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกปืนพวกข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็นิ่มดีนะครับตัวนี้ แต่ตัวตัวนี้มันอยากเสียงดัง เดี๋ยวนะ มันจะมีเสียงดังไม่นิ่มนะหมุนนะครับตัวนี้ มันจะเสียงดังเหมือนมันดัง แต๊กแต๊กแจ๊กแจ๊กยังไงไม่รู้นะครับตัวนี้นะ ตัวล่างนะ ตัวตัวล่างสุด มันจะเป็นอะไรนะได ไดชาร์จหรือเปล่าวะ คอมแอร์ไดชาร์จหรือเปล่าวะน่าจะไดชาร์จ เราก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่เราก็มาหมุนดูว่า เดี๋ยวมาหมุนฝั่งนี้ดูนะครับ ตัวล่างสุด ตัวล่างสุดหมุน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 เร็วๆนะครับ หมุนเร็วๆไม่มีเสียงนะมีเสียงอยู่ตัวเดียว ตัวนี้นะครับ น่าจะดังกับตัวนี้นะครับดังกับตัวนี้ดัง อืม เสียงมันดังแจ๊ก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 นะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเอาแบบว่าตอนที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ผมจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนนะพอดีผมลองนะครับเอา เหล็กแหลมแกะตัวนี้ออกมาแล้วก็ใช้นะครับ จระบีนะครับบีบเข้าไปในร่องนี้นะครับก็ บีบเข้าไปเยอะเลยนะครับแต่ตอนแรกผมคิดว่าจะบีบไม่เข้าผมก็เลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ นี่ครับลองเติมจระบีเข้าไปแล้วผมก็หมุนหมุนดูนะครับ เสียงตอนนี้มันไม่ไม่ดังแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็จะนะครับ ผมจะใช้จระบีนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้มือกดเข้าไปนะครับ จระบีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้ามันนี้ถ้า มีจระบีดีๆเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ก็ได้นะครับ ผมก็บีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อลูกปืนนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อลูกปืนนะครับก็ลองทำเหมือนผมลองดูนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถดูว่ามันจะได้นานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ใช่ช่างนะครับ แล้วผมก็จะใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ นี่ เราก็จะใส่ฝายางฝากันจระบีนี้กลับเข้าไปนะครับ ก่อนจะใส่เข้าไปดื่มดัด ให้มันเท่าๆกันก่อนนะครับ ตรงไหนมันโค้งนะครับ ที่เรางัดขึ้นมานะครับ เอามือบีบเข้าไปนะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำงานอยู่โรงงานนะลูกปืนก็มาชี้แนะได้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็มั่วๆไปตามเปิงของผมนะครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วเราก็ นี่นะครับ ตอนเอาออกก็ไม่ยากนะครับก็อันนี้ของรถวีโก้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามือหมุนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้ ครับ ไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมมือลื่นอยู่นะครับมันมือโดนจระบี นี่ มันก็ เพราะว่าจระบีมันแห้งนะครับรถประมาณสองแสนกิโลนะครับ นี่ครับอัดจระบีนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้นานเท่าไหร่นะครับ วิธีที่ผมมาออกก็ ผมก็ใช้เหล็กปลายแหลมๆนะครับ มันอาจจะคดนะครับงัดมันมันเป็นเหมือน ยางหรืออะไรโรบิเนียมก็ไม่รู้นะครับแต่มันเป็นสีนี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับอันนี้ วิธีใส่มันก็ไม่ยุ่งยากหรอกครับมันมีแหวนตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีแหวนอยู่ตรงนี้ นี่นะครับแหวนอยู่ประมาณตรงนี้ แหวน นะครับมันก็มีแหวนอยู่แล้วก็มีน็อตตัวนี้อันนี้ถือว่าดังเบาแล้วนะครับแต่ก่อนออกมาผมไม่ได้ถ่ายไว้ครับสวมเข้าไปนะครับ ยุ่งยากไหมครับ ไม่รู้ครับผมก็ไม่เคยทำทำครั้งแรกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มใส่ครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ขันนะดูเหมือนว่าลูกปืนมันจะเหนืดๆกว่าเดิมนะแต่ก่อนมันจะหมุนเร็วแล้วก็ มันจะมีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ แต่ตอนนี้มันจะหมุนหนืดๆเพราะว่ามันอัดจระบีเข้าไป เดี๋ยวให้จระบีสตาร์ทเครื่องสักหน่อยครับว่าเพราะว่าเรามาฟังเสียงนะครับ จะนิ่มกว่าเดิมไหม ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ดูเหมือนเสียงเงียบกว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนมันจะเสียงดังงี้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 นะครับ แต่ก่อนดังแรงกว่านี้นะครับรถคันนี้เพราะว่าอายุมันเยอะแล้วมันจะเสียงดังกิ๊ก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 นะครับแต่ก่อนนี้ พอเราอัดจระบีเข้าไปน่าจะพอใช้ได้นะครับ